เพจอวยส้มปลุกชุมนุมคนดังแห่ท้ารวมพลกี่โมงซ้ำรอยธนาธรจัดชุมนุมจนโดนคดีค่ะ ทางเพจประเทศระยองนะระยองคันทรีเนี่ยได้โพสต์ข้อความบอกว่ามึงยุบกูรวมพลอย่าล้อเล่นกับระบบนะแล้วก็โพสต์เพิ่มเติมในคอมเมนต์บอกว่า14ล้านเสียงไม่ใช่เพื่อเล่นมึงค่ะนะคะซึ่งแน่นอนว่าก็มีทัวร์จากฝ่ายตรงข้ามนะแล้วก็เหล่าคนดังเนี่ยเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากนะอาทิเช่นคุณแน่งน้อยอัศวกิติกรนะฮะบอกว่ารอชมด้วยใจระทึกค่ะคุณนพดลพรหมภาสิทธิ์นะก็แปะสติกเกอร์นะที่ระบุว่าไปเล่นตรงนู้นนะคะขณะที่อาจารย์กบบูสกายนะบอกว่าเล่นกี่โมงนะคะ ย้อนไปช่วงที่มีการยุบพรรคอนาคตใหม่นะช่วงก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีมติยุบพรรคอนาคตใหม่ก็มีกระแสคัดค้านเรียกร้องตลอดเวลานะว่าเป็นการกลั่นแกล้งกลุ่มการเมืองฝ่ายตรงข้ามนะคะจากแบบผู้ที่มีอิทธิพลอะไรอย่างนี้นะทันทีที่พรรคถูกยุบนะคะเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ปี 2563 นะคะก็มีการจัดเวทีปราศัยหน้าที่ทำการพรรคนะคะซึ่งเป็นอาคารไทยซัมมิตนะคะซึ่งคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและก็แกนนำพรรคเนี่ยก็เตรียมประกาศทิศทางในอนาคตนะมีมวลชนเนี่ยไปร่วมจำนวนมากเลยค่ะจากกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญนะมีคำวินิจฉัยเมื่อวันที่ 31 มกราคม ปี 2567 ค่ะว่าการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกลเสนอแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้งนะเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.นะก็มีมติเป็นเอกฉันท์นะเสนอเรื่องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคก้าวไกลนะแล้วก็ตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคด้วยนะคะโดยเมื่อวานนี้นะผู้สื่อข่าวรายงานจากคณะกรรมการการเลือกตั้งนะหรือว่ากกต.เนี่ยว่ามีการประชุมคณะกรรมการเพื่อพิจารณาผลการศึกษาคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญฉบับเต็มนะที่มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะกรณีศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยเมื่อวันที่ 31 มกราคม ปี 2567 ว่าการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกลเสนอแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้งเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะและกระทำการอันเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามมาตรา 92 วรรค 1 วงเล็บ 1 และวงเล็บ 2 แห่งพรบพรรคการเมืองพ.ศ. 2560 นะคะโดยมีนายอิทธิพรบุญประคองนะประธานกกต.เป็นประธานทั้งนี้เนี่ยสำนักงานกกต.ก็ได้เสนอความเห็นว่าการกระทำของนายพิธาและก็พรรคก้าวไกลเข้าข่ายเป็นความผิดมาตรา 92 วงเล็บ 1 พรบว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ.
2560 นะคะจากนั้นเนี่ยในที่ประชุมกกต.ก็ได้มีมติเป็นเอกฉันท์เสนอเรื่องพร้อมความเห็นขอให้ศาลรัฐธรรมนูญค่ะสั่งยุบพรรคก้าวไกลและตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคนะคะซึ่งผู้สื่อข่าวก็รายงานว่ากระบวนการหลังจากนี้นะสำนักกฎหมายและก็คดีของสำนักงานกกต.เนี่ยจะยกร่างคำร้องค่ะเพื่อยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญพร้อมแนบหลักฐานนะโดยเฉพาะคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ 3/2567 ที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเพื่อเป็นเอกสารประกอบคำร้องทั้งนี้นะคะตามมาตรา 93 ของพรบพรรคการเมืองไม่ได้กำหนดกรอบระยะเวลาการดำเนินการไว้นะคะแต่เมื่อนายทะเบียนพรรคการเมืองเสนอเรื่องพร้อมความเห็นต่อที่ประชุมกกต.และที่ประชุมก็มีมติเรียบร้อยแล้วนะคะดำเนินการไปโดยเร็วนะคะอีกทั้งคดีนี้เนี่ยไม่มีข้อกฎหมายซับซ้อนค่ะเป็นการพิจารณาผลการศึกษาจากคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนะเมื่อยกร่างคำร้องเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยก็จะยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยได้ทันทีนะคะคาดว่าเร็วสุดเนี่ยจะใช้เวลายกร่างคำร้องเนี่ยไม่เกิน2วันนะหรือไม่ช้าไปกว่า1สัปดาห์นะคะก่อนจะยื่นคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยยุบพรรคต่อไปค่ะและก็ล่าสุดนะคะทางเพจประเทศระยองระยองคันทรีนะคะได้โพสต์ข้อความค่ะบอกว่ามึงยุบกูระดมพลนะอย่าล้อเล่นกับระบบแล้วก็โพสต์เพิ่มเติมในคอมเมนต์นะบอกว่า14ล้านเสียงไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงค่ะนะซึ่งแน่นอนว่าก็มีทัวร์นะจากฝ่ายตรงข้ามนะแล้วก็เหล่าคนดังเนี่ยเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากนะคะอาทิเช่นคุณแน่งน้อยอัศวกิติกรนะคะบอกว่ารอชมด้วยใจระทึกค่ะคุณนภดลพรหมภาสิทธิ์ค่ะก็แปะสติกเกอร์นะระบุว่าไปเล่นตรงนู้นนะนี่ แล้วก็อาจารย์กบบุษกายนะบอกว่าเล่นกี่โมงนะคะนอกจากนี้ค่ะยังมีชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปแสดงความคิดเห็นอีกนะคะบอกว่ามากี่สิบดีอยากชมนะไปด้วยขำหนักมากว่าแต่เริ่มโผล่กันออกมาหรือยังนะจะไปดูใครต้องกลัวยิ่งใหญ่มากนะรีบลงมาไวๆนะกี่โมงตอนไหนคะสาวอย่าลืมดื่มน้ำหวานกันนะคะนะบางคนก็บอกว่าสังคมเนี่ยต้องมีกติกาถ้าไม่มีเนี่ยก็คือคนบ้านป่าเมืองเถื่อนนะจะผิดจะถูกเนี่ยก็ต้องเป็นคนกลางตัดสินตามหลักฐานบางคนก็บอกว่าจะมากี่โมงคะอยากเห็นจังเลยอากาศร้อนๆเนี่ยอยู่บ้านตากแอร์ดีกว่าอยากเห็นหน้าจอนี้อีกครั้งนะแล้วก็มีการแปะภาพนะเป็นโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนะบางคนก็บอกว่าตลกแอดมินเหมือนเด็กน้อยเล่นเกมเลยนะอย่างไรก็ตามนะถ้าเราย้อนไปดูในช่วงการที่มีการยุบพรรคอนาคตใหม่นะช่วงก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะมีมติยุบพรรคอนาคตใหม่เนี่ยตอนนั้นก็มีกระแสคัดค้านนะเรียกร้องตลอดเวลาว่าเป็นการกลั่นแกล้งนะกลุ่มการเมืองฝ่ายตรงข้ามผู้มีอำนาจนะคะเหมือนที่ไทยรักไทยหรือว่าพลังประชาชนหรือว่าไทยรักษาชาติเนี่ยเคยโดนมาก่อนนะทันทีที่พรรคถูกยุบนะเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ปี 2563 เนี่ยก็มีการจัดเวทีปราศัยนะหน้าที่ทำการพรรคซึ่งก็คืออาคารไทยซัมมิตนะซึ่งนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจแล้วก็แกนนำพรรคเนี่ยเตรียมประกาศทิศทางในอนาคตนะก็มีมวลชนเนี่ยไปร่วมจำนวนมากนะคะแม้ว่าอาจไม่เกี่ยวข้องกันโดยตรงนะแต่ว่าสำหรับผู้ชุมนุมนะในการยุบพรรคอนาคตใหม่เนี่ยถือเป็นสัญญาณแรกของความพยายามในการตัดตอนคู่ต่อสู้ทางการเมืองของกลุ่มอำนาจเก่านะคะบอกว่าโดยมีการชุมนุมขึ้นรายวันเลยนะโดยเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ปี 63 เนี่ยเริ่มมีการเดินขบวนในมหาวิทยาลัยนะแล้วก็โรงเรียนหลายแห่งทั่วประเทศนะเกิดแฟลชม็อบเกิดขึ้นในหลายสถานที่มีการชุมนุมเหล่านี้เนี่ยมีแฮชแท็กที่จำเพาะกับสถาบันของพวกตนนะช่วงแรกๆเนี่ยก็เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยนะคะเช่นธรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์นะรามคำแหงเกษตรศาสตร์แล้วก็ศรีนครินทรวิโรฒนะแล้วก็มีบางโรงเรียนเนี่ยที่ร่วมชุมนุมด้วยนะแฮชแท็กที่เกิดขึ้นในการประท้วงในเดือนกุมภาพันธ์ปีนั้นเนี่ยก็เช่นในจุฬาลงกรณ์เนี่ยใช้แฮชแท็กนะเสาหลักจะไม่หักอีกต่อไปนะของรามคำแหงเนี่ยก็มีบอกว่าลูกพ่อขุนไม่รับใช้เผด็จการนะคะซึ่งโรงเรียนเตรียมอุดมเนี่ยก็ใช้ว่าเกียมอุดมไม่ก้มหัวให้เผด็จการ แล้วก็ของมสวนะก็ใช้มสวคนรุ่นเปลี่ยนนะคะอีกจำนวนหนึ่งเนี่ยก็ใช้แสดงออกถึงความเป็นปรปักษ์กับกลุ่มผู้สนับสนุนเผด็จการนะเช่น KU ไม่ใช่ขนมหวานราดกะทินะแฮชแท็ก KKU ขอโทษที่ช้าโดนสลิ่มลบโพสต์นะบางคนก็บอกว่าแฮชแท็กศาลายางดกินของหวานหลายสีแฮชแท็กพระจอมเกล้าไม่ชอบกินสลิ่มนะอันนี้ก็เป็นแฮชแท็กในตอนนั้นนะคะหลังจากนั้นเนี่ยการชุมนุมบนท้องถนนเนี่ยในนามของคนรุ่นใหม่เนี่ยก็เกิดขึ้นเป็นรายวันนะคะนำโดยหลายกลุ่มค่ะมีประเด็นข้อเรียกร้องของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างใหญ่ของสังคมนะจนทุกวันนี้เนี่ยแกนนำของการชุมนุมในตอนนั้นนะที่เริ่มมีบทบาทในปี 2563 เนี่ยบางส่วนเนี่ยก็ยังอยู่ในเรือนจำนะโดยไม่ได้รับสิทธิประกันตัวจากข้อหาร้ายแรงนะอย่างเช่นมาตรา 112 ที่มีการ พูดไปถึงสถาบันด้วยนะตอนนั้นค่ะซึ่งเรื่องนี้นะจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยผลการวินิจฉัยจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราต้องติดตามกันต่อไปค่ะ หมอเหรียญทองนะได้โพสต์เล่านะถึงกรณีที่เป็นคู่กรณีกับร้านบะหมี่ชื่อดังนะโดยบอกว่าศาลอาญาเนี่ยยกฟ้องโจทก์นะโจทก์ซึ่งเป็นเจ้าของร้านบะหมี่แพ้แถมยังถูกศาลเนี่ยยึดเงินค่าธรรมเนียมศาลไปหลายหมื่นบาทอีกต่างหากนะหลังจากที่โจทก์เนี่ยจะต้องกลายเป็นจำเลยจากการเบิกความเท็จต่อหน้าศาลแล้วนะจ๊ะหากเป็นไปได้เนี่ยอย่าลืมเอาทนายชุดเดิมมาสู้คดีกันอีกนะจ๊ะ ซึ่งหมอเหรียญทองนะยังบอกว่าถึงแม้ผมเนี่ยจะเป็นแค่ตะแปะหลักสี่นะแต่ก็เป็นทหารเก่าแล้วก็เป็นทหารแท้นะดังนั้นเนี่ยเสียงดังดุดันของคุณทนายเนี่ยผมจึงรู้สึกตลกนะเป็นที่ประทับใจ จึงเอามาพูดสนุกสนานให้มิตรรักแฟนคลับทราบทั่วกันว่าผมเป็นจำเลยไปขึ้นศาลอาญาแต่ดันไปเจอทนายโจทก์เนี่ยเล่นตลกหน้าบัลลังก์ศาลค่ะหมอเหรียญทองชนะคดีโจทก์ร้านบะหมี่ดังเล่นตลกหน้าบัลลังก์ศาลสุดท้ายกลายเป็นจำเลยแทนค่ะกลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่กำลังพูดถึงในสังคมออนไลน์อย่างมากนะหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะร้านตั้งฮกกี่บะหมี่กวางตุ้งนะร้านบะหมี่ชื่อดังเนี่ยได้ฟ้องหมิ่นประมาทพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนานะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทมงกุฎวัฒนะจำกัดมหาชนที่กล่าวหาร้านบะหมี่ดังกล่าวเนี่ยว่าเป็นแนวร่วมอริราชศัตรูนะคะล่าสุดนะคะทางด้านหมอเหรียญทองเนี่ยได้โพสต์ข้อความนะถึงกรณีความคืบหน้าถึงคดีดังกล่าวนะคะบอกว่าเมื่อต้นเดือนธันวาคมปี 66 นะปีที่แล้วนี่เองนะคะผมเป็นจำเลยในคดีอาญาที่โจทก์เป็นเจ้าของร้านบะหมี่ฟ้องศาลอาญาโดยมีทีมทนายความที่ดูคล้ายๆทีมทนายความสิทธิมนุษยชนนี่แหละครับมาช่วยโจทก์ทำคดีนะคะทีมทนายนี่ดูเหมือนจะฉลาดเอามากๆเลยนะครับซักถามซักค้านแต่ละคำถามเนี่ยจนผมเนี่ยตกอกตกใจว่าทำไมถึงถามผมอย่างนี้คำถามอย่างกับโจทย์คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษา1 บวก 1 เท่ากับเท่าไหร่อย่างไรอย่างนั้นเลยแหละครับนะทนายความเนี่ยแต่งกายดูเนี้ยบเป๊ะนะแต่ก็ดูเป็นเสี่ยวดีนะครับวงเล็บเสี่ยวเป็นภาษาอีสานแปลว่าเพื่อนนะครับอย่าเข้าใจผิดว่าผมดูถูกนะท่าทางก็ดูห้าวหาญเสียงดังดุดันดูน่าตกใจสำหรับคนที่ไม่เคยดูตัวตลกนั่นแหละครับนะ จะเอาผมเข้าคุกทั้งทีเนี่ยแถมจะให้ผมเสียเงินหลายล้านให้โจทก์นะเจ้าของร้านบะหมี่เนี่ยดันทะลึ่งไปเอาประมวลกฎหมายอาญาทหารนะสำหรับศาลทหารเนี่ยมาสู้คดีบนศาลอาญามันคนละศาลกันนะจ๊ะนะไอ้ผมเนี่ยมันก็เป็นอดีตผู้อำนวยการกองกำลังพลซึ่งต้องใช้กฎหมายทหารอยู่เป็นประจำก็เลยถามทนายโจทก์ว่าความหมายของคำว่าราชศัตรูเนี่ยที่ทนายโจทก์นำมาซักผมนั้นเนี่ยเป็นกฎหมายปีพ.ศ.ไหนทนายโจทก์ก็ตอบไม่ได้ครับผมก็เลยเรียนให้ศาลเนี่ยทราบว่าเป็นกฎหมายโบราณมากในสมัยรัตนโกสินทร์ศกรศ131นะหรือพ.ศ. 2456 หรือกฎหมายเมื่อ110 ปีที่แล้วนะที่ใช้บังคับทหารเมื่อขึ้นศาลทหารนั่นเองนะถึงแม้ผมเนี่ยจะเป็นแค่ตะแป๊ะหลักสี่นะแต่ก็เป็นทหารเก่าแล้วก็เป็นทหารแท้ดังนั้นเนี่ยเสียงดังดุดันของคุณทนายเนี่ยผมจึงรู้สึกตลกและก็เป็นที่ประทับใจนะจึงเอามาพูดสนุกสนานให้มิตรรักแฟนคลับทราบทั่วกันว่าผมเนี่ยเป็นจำเลยไปขึ้นศาลอาญาแต่ดันไปเจอทนายโจทก์เนี่ยเล่นตลกหน้าบัลลังก์ศาลจนเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ 67 ที่ผ่านมานะศาลอาญายกฟ้องโจทก์นะโจทก์ก็ซึ่งเป็นเจ้าของร้านบะหมี่เนี่ยก็แพ้ไปนะแถมถูกศาลเนี่ยยึดเงินค่าธรรมเนียมศาลไปอีกหลายหมื่นบาทอีกต่างหากนะหลังจากนี้เนี่ยโจทก์จะต้องกลายเป็นจำเลยนะจากการเบิกความเท็จต่อหน้าศาลแล้วนะจ๊ะหากเป็นไปได้เนี่ยอย่าลืมเอาทนายชุดเดิมเนี่ยมาสู้คดีกันอีกนะจ๊ะนะเขาบอกงี้นะจ๊ะดูฉลาดแถมอีโก้สูงอีกต่างหากชอบครับนะเราจะมาพูดถึงการเขาเรียกว่าอะไรเบิกความเท็จนะคะซึ่ง ในหลายคดีเนี่ยไม่ใช่ว่าโจทก์นะที่เป็นคนฟ้องคดีเนี่ยจะถูกเสมอไปนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเรื่องของการฟ้องเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ความจริงเสมอไปจนทำให้ฝ่ายที่ถูกฟ้องเนี่ยเป็นจำเลยนะต้องเสียหายหรือเสียประโยชน์อะไรบางอย่างไปด้วยกับการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตของโจทก์นะซึ่งก็จะมีคำที่ตามมาเสมอกับการฟ้องคดีโดยไม่สุจริตก็คือถ้าชนะคดีเนี่ยก็จะต้องฟ้องกลับนะแต่การฟ้องกลับนั้นเนี่ยจะฟ้องยังไงฟ้องในข้อหาอะไรศาลยกฟ้องแล้วเนี่ยฟ้องกลับได้ทุกคดีหรือไม่นะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะคะซึ่งเมื่อคดีที่โจทก์นำมาฟ้องเนี่ยเป็นเรื่องแต่งขึ้นมาหรือเป็นเรื่องเท็จไม่ใช่เรื่องจริงนะเราจึงฟ้องกลับในเรื่องที่เกี่ยวกับความเท็จนะซึ่งก็เป็น คือฟ้องเท็จแล้วก็เบิกความเท็จนั่นเองนะคะที่เป็นคดีเป็นความผิดทางอาญานั่นเองนะคะโดยคดีส่วนใหญ่ที่มีการฟ้องเท็จเนี่ยก็ย่อมไปถึงกระบวนการสืบพยานนะที่จะต้องมีการนำพยานมาเบิกความต่อศาลนะคะถ้าไม่ถอนฟ้องเสียก่อนนะคะซึ่งแน่นอนว่าถ้าตั้งฟ้องมาเป็นความเท็จแล้วเนี่ยก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะที่จะมีการเบิกความในฐานะพยานนะคะก็จะเป็นการเบิกความเท็จด้วยนะเพราะการเบิกความเนี่ยก็จะต้อง พยายามเบิกความให้เป็นไปตามคำฟ้องนะดังนั้นเนี่ยการเบิกความเท็จนะก็เป็นความผิดทางอาญาเช่นกันนะโดยกฎหมายเนี่ยกำหนดความผิดเกี่ยวกับการเบิกความเท็จไว้ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา 177 นะที่วางหลักว่าผู้ใดเนี่ยเบิกความอันเป็นเท็จในการพิจารณาคดีต่อศาลถ้าความเท็จนั้นเนี่ยเป็นข้อสำคัญในคดีเนี่ยต้องระวังโทษนะส่วนความผิดฐานนี้เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเบิกความในคดีอาญานะจะเป็นคดีแพ่งหรือคดีอะไรก็ได้นะแค่เราเนี่ยขึ้นเบิกความในฐานะพยานหรือไปเบิกความที่คอกพยานแล้วเนี่ยถ้าสิ่งที่เราเบิกไปเนี่ยเป็นความเท็จโดยที่เรารู้ว่าเป็นความเท็จนะและความเท็จนั้นเนี่ยเป็นข้อสำคัญในคดีนะคือเป็นข้อเท็จจริงที่จะทำให้แพ้หรือชนะคดีกันนะคะพยานที่เบิกความเนี่ยจะมีความผิดนะฐานเบิกความเท็จนั่นเองนะคะซึ่งไล่เลียงนะสำหรับคดีของหมอเหรียญทองเนี่ยก่อนหน้านี้นะทางเพจบะหมี่กวางตุ้งชื่อดังเนี่ยแหละค่ะได้โพสต์เรื่องเล่าจากการขึ้นศาลนะในประเด็นที่ทนายโจทก์เนี่ยถามจำเลยว่าใครเป็นคนโพสต์ดังกล่าวนะคนโพสต์นี้คือใครนะโดยทางร้านบะหมี่เนี่ยได้โพสต์ข้อความค่ะบอกว่าเรื่องเล่าจากศาลทนายโจทก์เนี่ยถามว่าอยากให้จำเลยยืนยันว่าเป็นคนโพสต์ข้อความทั้งหมดด้วยตนเองจะได้ไม่ต้องเบิกพยานปากสองนะซึ่งก็เป็นตำรวจของปอท.นะคะซึ่งจำเลยเนี่ยก็คือฝ่ายหมอเหรียญทองเนี่ยบอกว่าไม่รับครับนะฉันซึ่งเป็นโจทก์หลุดขำในศาลจนจำเลยเนี่ยหันมามองหน้าทนายโจทก์ต้องถามย้ำอีกครั้งจนจำเลยบอกว่าอ่ะรับว่าโพสต์เองนะคะพอเราหนึ่งค่ะจำเลยจะฟ้องแย้งว่าบะหมี่เป็นแนวร่วมอริราชนะคะก็ไม่ติดนะแต่จะฉีกว่าไม่ได้เป็นคนโพสต์เลยเนี่ยฉันไปไม่เป็นเลยนะพอเราสองเนี่ยความน่าเกรงขามลดลง 99.99% นะคะขณะที่ทางด้านของหมอเหรียญทองนะก็ได้โพสต์ข้อความเล่าว่าวันนี้ที่ศาลอาญาเนี่ยภายหลังจากนัดสืบพยานโจทก์เนี่ยก็มาไหว้ย่อขอโทษจำเลยต่อหน้าบุคคลอื่นส่วนจำเลยนั้นเนี่ยไม่รับคำขอโทษใดๆมิหนำซ้ำเนี่ยยังตำหนิด้วยว่าอย่ามาหน้าไหว้หลังหลอกนะจะเป็นโจทก์ฟ้องจำเลยแล้วอย่าใจแป้วนะแล้วจำเลยเนี่ยก็โบกมือไล่โจทก์ให้ไปไกลๆนะให้พ้นจากสายตาของจำเลยประหนึ่งไล่ฝุ่นผงขยะแผ่นดินนั่นแหละครับนะจงคิดว่าทหารพระราชาอย่างผมเมื่อถูกฟ้องเป็นจำเลยแล้ว คงจะกลัวไอ้จุดๆๆสามกีบซะละมั้งนะเรื่องจริงจากศาลอาญาค่ะ